เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะผมซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตนะผมในส่วนของกิจกรรมนะผมเติมเงินฟรีไปเลยคาตานะครบรอบ4ปีผมแค่499เพชรนะผมแล้วก็ skin ปืน M14 นะผมที่เพิ่มเจาะเกราะแล้วก็ลั่นเร็ว1นั่นเองนะผมนะเราจะมารีวิวกันนะผมแล้วเราจะมาสุ่มให้ทุกคนดูว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผมอันดับแรกผมนะใครที่หลงเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้ก้าด้วยนะครับนี่เราเข้ามาดูคาตานะก่อนนี่นะผมเติมเพชรครบ499เพชรคุณจะได้รับคาตานะตัวนี้ไปเลยนะครับมันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเห็นปะมันไม่ได้แบบเป็นแบบสีเปล่าๆนะครับมันมีเอฟเฟกต์ออกมาเป็นคล้ายๆแบบสามเหลี่ยมเห็นไหมจะฟิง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 ออกมาตลอดแล้วก็จะมีแบบเส้นตรงๆมาด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก้าลองเติมเงินให้ทุกคนดูเลยดีกว่าครับโอเคเราเติมเงินเสร็จแล้วนะฮะผมทุกคนนี่เข้าเรียบร้อยนะครับผมนะเราเข้ามาดูหน้ากิจกรรมกันต่อครับนี่ผมเข้ามาแล้วนะครับผมเพจของเรานะผมกดรับมาเลยยูฮู โอเคกดสวมใส่เสียดายมันไม่ขึ้นแบบสุดยอดไปเลยอะไรอย่างงี้วะอ่ะอันนี้คืออันยอดพิก้าได้มาผมซึ่งมันสามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมทุกคนเฮ้ยแจ่มมากโอ้โหนี่ของแถมนะจากการเติมเงินนะแถมเราได้เพชรไปสุ่ม skin ปืนเราอีกอ่ะโอ้โหมันถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยผมทุกคนครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เฟี้ยวอยู่ผมว่าจ้าบเลยอ่ะแจ่มแจ่มแมวแจ่มแมว โอเคอันนี้พี่ก้าเอามาถือที่หน้าล็อบบี้เลยครับผมเฮ้ยมันก็สวยอยู่มันก็คุ้มอยู่นะไม่ต้องไปสุ่มแบบถ้าเราไปสุ่มเนี่ยอาจจะเสียแบบ 2-3 พันเพชรอีกไงอ่ะเราเข้ามาดูหน้า skin ปืนกันดีกว่านะผมที่พี่ก้าบอกนะผมก็คือนี่เลยผมมันจะมาพร้อมกับ skin ปืนคอสนะครับผมนะปืนคอสนะคอสคือปืนที่มันนั่งแล้วเจาะ ice wall เร็วๆอ่ะแหละปืนคอร์ดมันจะเป็นคอสดิปืนคอร์ดต้องออกเสียงคอร์ดใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวพี่ก้าจะลองซื้อมา50กล่องเลยครับผมทุกคนอ่ะจัดไป50กล่องเยอะไปปะเนี่ย 3,000 เพชรนะครับผม โอเค ขอให้ไม่เกลือขอให้ออกเถิด นี่นึกว่าได้ถาวรถ้าได้ถาวรเลยนี่คือแบบโคตรซวยเลยนะเราเนี่ยจะว่าดวงดีว่าซวยดีอ่ะเพราะเราซื้อกล่องมา50กล่องขอเปิดทีละกล่องดูก่อนครับ เกลือ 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 เอาเข้าไปเอาเข้าไปใครดูคลิปอยู่กดไลค์ให้ด้วยนะขอให้ไม่เกลือแบบพี่ก้านะถ้ากดไลค์อะถ้าไม่กดก็เกลือด้วยกันนะ ลองแบบ10กล่องดูบ้างครับ10กล่องดูดิ เล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้นอีกสัก10กล่อง อีก10กล่อง1 2 3เล่นลิ้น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 เอาแล้ว20กล่องเลยมันเริ่มเล่นลิ้นกับผมแล้ว ผมว่ามันเริ่มเล่นลิ้นแล้ว ทีละ11กล่องไปเลย โอ้โห9กล่องรอบนี้9กล่อง9กล่องนี่70กล่องแล้วนะครับ70กล่องแล้วนะครับ เล่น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 70แล้ว80ครับ80กล่องครับ เฮ้ย80กล่อง90กล่องครับ ได้เล่น100กล่องครับ100กล่อง ได้เล่นกับผม100กล่องไม่ออก120กล่องไป120กล่องเลยนะ แม่งเริ่มแล้ว เริ่มมีโมโหแล้วคนที่ดูคลิปอยู่เนี่ยนั่งขำกิ๊กกักสะใจแล้ว พี่หมวยพี่หมวย ทุกคนครับผมโดนไป120กล่องแล้วพี่หมวยกำลังเปลี่ยนผ้าปูที่นอนถูพื้นบ้านอยู่ครับลากพี่หมวยมาพี่หมวยไม่เป็นไรหรอกถึงจะหน้าสดก็เถอะซื้อเลยกดซื้อ
เนี่ย
เปิดให้พี่หน่อยพี่เปิดมา120กล่องเลยนะพี่หมดไปหลายพันเพชรมากแล้ว อ่ะเอาอีกสัก20กล่องพี่หมวยให้มันรู้ไปด้วยมันจะไม่ออก อ่ะกดซื้อเลย ไม่ต่างกันหรอกจริง140กล่อง160กล่อง มันจะมีใครแบบเกลือกว่าเราอีกปะ100อันนี้180กล่อง
สู้
200กล่อง อ่ะกล่องที่200ไม่ออกอีกมึงจะพูดยังไงแล้ว200กล่องเรื่องนี้อย่าไปบอกใครนะครับว่าต้นกล้าสุ่มไปแล้วหมด200กล่องเหยียบไว้ให้มิดนะผมทุกคนเหยียบไว้เลยนะผมกดไว้ให้จมพื้นเลยนะครับผม เชี่ยสุ่ม skin ปืน M14 200กล่อง กล่องละ60เพชร12,000เพชรอย่าไปบอกใครเรื่องนี้นะเก็บเอาไว้นะเหยียบเอาไว้นะเหยียบเอาไว้เลยผมทุกคนครับโอเคพี่ก้าได้มาแล้วผมนี่เลย skin ปืนของเรานะผมบวกอัตราการยิง1นะผมแล้วก็เจาะเกราะ1นะครับผมแต่ว่าลดความเร็วการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมโอเคได้มาแล้วเพิ่มการไม่เสียเวลานะผมเราเอาทั้งปืนใหม่คาตานะใหม่เราเนี่ยไปลุยแรงให้ทุกคนดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเพื่อนๆครับเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วนะผมใครที่ว่านั่งดูคลิปผมอยู่นะผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะโอ้โหผมบอกได้ตรงๆว่าเกลือมากและที่สำคัญเรื่องนี้ไม่ต้องไปเม้นที่ช่องไหนนะผมว่าเราเปิดปืนนี้ไป200กล่องนะผมนะอย่าไปบอกใครนะผมแล้วก็อย่าเอาไปล้อด้วยใน stream นะครับผมนะให้มันจบแค่นี้นะผมรู้แค่เราไม่กี่คนพอนะครับผมเหยียบไว้เหยียบไว้ครับผมนะไม่ต้องแชร์ก็ได้คลิปนี้ไม่ต้องแชร์กดแค่ไลค์พอนะครับผมทุกคนเอาละครับผมเรากระโดดลงมาแล้วพี่ก้าลงวงฟ้าเลยนะผมเพราะว่าจะหาพวกปืน M14 ที่มีคอยนั่นเองนะครับ พูดแล้วเศร้าใจใครจะไปคิด ว่ามันจะเกลือขนาดนี้ไอเราก็คิดว่า10กล่องจะได้ ขำกันใหญ่อย่ากด555อย่าพิมพ์ขำขอร้องพี่ไม่ชอบ จริงๆคลิปเมื่อกี้เราตัดต่อนะครับที่เราเกลือเราตัดต่อนะครับจริงๆเราไม่ได้เกลือนะครับผมทุกคนบอกไว้ก่อนนะเราดวงดีนะครับเฮ้ยมีคนเพิ่งลงว่ะ เอาแล้วเพิ่งลงมาข้างหลังนะผมทางด้านซ้ายผมก็มีคนครับ เรียบร้อยดีครับผม CG พี่เป้เอ้ยพี่เป้ผมขอโทษเอานี่พี่เป้เหรอโอ้โห พี่เป้ผมไม่ตั้งใจ ใครวะ ใครวะ รู้จะถามผมว่าใครวะ มาดิมาดิผมเจอ M14 ผมแล้วไอ้น้องอย่าเหิมเกิมกับพี่ก้าเขาขอร้องเขาตัวจี๊ดตัวจี๊ดฮะ ดูสิไอ้ปืน12,000เพชรผมเนี่ยมันจะดีขนาดไหนแม่งเฮ้ยหมดไปซะเยอะเลยมันต้องดีดิวะมันต้องดีสุดๆมันต้องดีจัดๆถึงจะออกยากขนาดนี้ถ้าปืนไม่ดีมันคงไม่ออกยากหรอกครับ ใช่ปะล่ะ คาตานะเดี๋ยวไปหานะครับผมรอแป๊บนึงนะตาม step ไอ้น้องขอหาปืนอื่นก่อน ไม่เจอคาตานะเลยครับผมทุกคนไปแอบอยู่แถวไหนคาตานะมาหน่อยน้องพี่รออยู่พี่รออยู่ ไอ้วอลเราก็ไม่มีเลย วงฟ้ามันรู้สึกเข็มๆได้แต่ snipe เยอะมากนะวงฟ้ารอบนี้เนี่ยพอผมมาเล่น snipe เยอะนะบางรอบผมต้องการ snipe นะลงวงฟ้าไม่เจอเลยครับผมนี่เจอหมดคาคงคาคอยเมื่อกี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปหาของต่อศพหน้าแล้วกันนะผมขี้เกียจฟาร์มเลยครับผมนะอยากได้คูณ4อ่ะไม่ชอบแบบไอ้กล้องนี้เลยมันรู้สึกแปลกๆเวลายิงอ่ะ24 คนครับผมตอนนี้ครับขอสัก 5-6 คิวแล้วกันนะผมจะพยายามเล่นปืน M14 ไว้เยอะๆนะผมจะพยายามไม่จับปืนอื่นแล้วกันลูกซองเนี่ยจะเล่นให้น้อยที่สุดนะครับเพื่ออุ๊ย โดน54นะผม damage สูงสุดที่จัดไปเมื่อกี้นะครับผมเฮ้ยเข้ามามั่วซั่วไอ้น้องเจาะเกาะ กับลั่นเร็วมันก็ไม่ได้ดูลั่นช้าผมมันก็ลั่นเร็วอยู่นะผมว่าก็โอเคอยู่นะ แต่ในความคิดกล้ารู้สึกว่าลั่น2จะดีกว่าไหมรู้สึกว่ามันจะได้ยิงเร็วกว่ากระสุนได้ออกเพิ่มอีกนัดหนึ่งเนี่ยมันน่าจะดีกว่าไหม แต่ไม่รู้นะครับผมมันต้องลองเล่นไปก่อนนะใจเย็นครับค่อยๆรีวิวครับ ข้างหน้าเป็น red zone นะผมขอหลบซ้ายมาก่อนแล้วกันไปเปิดหีบครับหาพวก scope 4ผมก่อน ผมว่าต้องหาคาตานะเจอแล้วก็ตัวท้ายเนี่ยเราเอาคาตานะไล่ฟันมันดูดีกว่าครับ headshot อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ฟันโดนหรือเปล่านะพูดไปก่อนแค่นั้นแหละ เฮ้ย คนก็ไม่เจอคาตานะก็ไม่เจอแต่ยังดีอยู่ที่ผมที่เจอปืนได้เอาปืนมารีวิวอยู่ครับ ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนครับเห็นเลยครับผมอาจจะมีคาตานะที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็ฆ่าเขาแล้วก็แย่งดาบเขามาซะเฮ้ยผมเจอคาตานะในบ้านแล้วโอ้โหแจมแมวกาเอ้ยความพยายามเราไม่เคยหายไปไหนครับผม โอเคได้คาตานะมาแล้วครับทีนี้ก็หาคนไล่ฆ่าเลยครับผม เป็นไงคาตานะเอฟเฟกต์มันไม่ได้เยอะมากนะครับผมคนมันแบบน้อยๆนะครับผมแต่มันก็มีเอฟเฟกต์ให้เราอยู่อะเท่อยู่อะ เฮ้ยด้านหลังมีคน ด้านหลังมีคนครับเห็นเลยครับเมื่อกี้ครับโอ้โหนางอัพเกาะอยู่ตรงด้านหน้าผม เฮ้ย โอ้ยมีโคโน่ผมเม็ดแรกเข้าหัวครับยุ่งไอ้น้องยุ่งเหยิง ยุ่งยุ่งยุ่งตั้งไอวอลครับผมจังหวะนี้ผมเอาปืนระเบิดไปกินซะเอาปืนระเบิดไปกินซะ ปืนระเบิดไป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 ไอ้น้อง เอาดิเอาดิตั้งไอวอลชั้นใหม่ ปาระเบิดมาเหรอ อุ๊ย เอาดิ เอาดิ เดี๋ยวก็จะปาแต่ระเบิดปาแต่ระเบิด นี่โดนโดนโดนซะไอ้น้อง อย่าหลบพี่จิวะเจาะเกาะเลยไม่รู้สึกความแรงมันน้อยน้อยผมทุกคนครับ ผมพยายามจะเล่นไกลเพราะว่าผมไม่อยากเล่นลูกซองครับอยากยิงปืนได้เยอะๆครับ เอาแล้วไอ้ก้าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงดี ปาระเบิดอีกแล้วเหรอฮะ เอาแล้ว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  เอาแล้วจังหวะนี้ผมว่าแล้วเขาซวยครับผมนะเฮ้ยแต่มันเข้าหัวแบบ2ช็อตแล้วนะเราลากเนี่ยลากง่ายนะรู้สึกนะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเต็มหัวเขาเลยอ่ะ เฮ้ยด้านขวามีคนยิงวีเดสครับนั่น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 เปิดโคโน่อยู่ฮะ โดนโดนโดนอย่างนี้คือโดนเขายิงกับใครไม่ทราบนะครับผมนะ แต่เขาวางไอ้วอลกลับหลังแสดงว่าด้านหน้าเขาหันหลังให้กับเราครับ เรารอคนได้ครับเรารอคนได้ครับผมวงดีดมาสวยครับพี่ดีครับผมถูกต้องครับท่าน เราไม่เจอใครครับดังนั้นผมคิดว่าน่าจะปล่อยเข้าไปก่อนส่วนนี้น่าจะปล่อยเข้าไปก่อนฮะหาไม่เจอจริงครับ เฮ้ยด้านบนมีคน โอ้โหอะไรเนี่ยเข้าแต่กระทงกระทะทั้งนั้นเลยก้าเอ้ย เอาปะ อ้าวอ้าว อ้าวอะไรของเขาวะ เฮ้ยงงดีว่ะ ไอ้นี่ทำผมงงดีว่ะ อ้าว เขาเจ็บอ่ะเรายิงเขาแค่นิดเดียวเขาก็ตายแล้วครับผมทุกคน น่าจะเป็นคนนั้นผมอ้อมมาผมมาขึ้นหลังเราครับแต่เขาไม่เห็นเราไงเขาเห็นแค่ตัวด้านหน้ามั้ง โอเคถือว่าแจมอยู่หาของเทไปเรื่อยก็ สวยสวยพี่ไอวอไอวอมาไอวอนั่นแหละไอวอต้องใช้เยอะครับผมนะแต่ถ้าเกิดเหลือหนึ่งหนึ่งเมื่อไหร่ผมจะฟันเขาทันทีนะครับ เฮ้ยวงเราก็ได้อยู่นะ วงเราก็ถือว่าโอเคอยู่ ต้องเอาแชมป์ครับ คาตานะเราต้องเอาแชมป์ครับ ด้านบนนี้น่าจะมีคนแน่นอนผมเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ดีครับมันกดลงมาได้ง่ายฮะ ขยับมาลูกขยับมาลูกขยับมันเข้ามาลูกมาแล้วผมหนึ่งคนนะ มาแล้วระยะนี้โอ้โหระยะเราแม่งยิงยากจัดเลยอะ โอ้โหยิงยากผมว่ายิงยากครับ ดูดิดูดิ โอ้โหไอ้วอลไม่เห็นแตกเลยเพื่อนเอ้ยเจาะกันเหนื่อยแล้วเนี่ย รู้สึกเมื่อยครับผมเมื่อยการเจาะไอ้วอลนี่แหละ แล้วเราเจาะนานๆมันเสียงนะผมข้างหลังมีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลังมีคนมาโอ้โหตั้งไอ้วอลสวนไปอีก อุ้ย มันโดนมันกระโดดยิงเพื่อนหลังเข้าอ่ะ โดนมันกระโดดยิงแล้วดูโหผมว่าเล่นลั่น2,000กว่าอีกนะเอาความคิดผมเนี่ยโอ้โหที่นี่ยิงคมซะด้วยประเด็นแม่งเซิร์ฟไม่พักเลยแอบที่ไหนมาเนี่ยเพิ่งได้4 kill นะเราเนี่ย พอสุดท้ายไม่ได้ฟันใครคาตานะก็ไม่ได้ฟันครับตายโดนเขากระโดดยิงครับใครจะไปคิดว่าเขาจะกระโดดยิงเป็นโอ้โถ ได้มาแค่6 kill นะครับผม 2,037 damage นะครับผมเกลือแชมป์ก็ไม่ได้ เอาละครับนะก็จบลงไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้นะผมในการรีวิวนะผมคาตานะผมและก็ปืนใหม่ของเรานะผมเจ้า M14 นั่นเองนะผมสรุปนะครับผมนะเกลือวันเนี้ยเค็มปีเลยนะครับผมนะก็คิดว่าจะดวงดีเปิดแบบสัก5กล่องก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะโอเคคาตานะสวยไหมผมว่าสวยอยู่นะน่าจะซื้อไว้นะผมเพราะว่ามันแค่เติมเงิน499เพชรน้องก็จะได้รับไปเลยนะผมแบบถาวรนะครับผมไม่ต้องไว้สุ่มไม่เสียเงินด้วยนะครับผมโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก้าวต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ